insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สู้ต่อหรือพอแค่นี้ จุดจบประยุทธ์ต้องจับตาห้ามกระพริบ ฝ่าวงล้อมหรือยอมยกธง จับจังหวะทางเลือก สรหนึ่ง หลายฝ่ายฟันธงอาจยุบสภา ด้านฝ่ายค้านไล่บี้ไม่หยุด จ่ออภิปรายนายกคนเดียว หวังเสียงบางส่วน พลังประชารัฐ ร่วมโหวตคว่ำหลังผ่านศึกอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ และมีโพลของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้าโพลออกมาระบุว่าประชาชนกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่อยากให้นายกรัฐมนตรีรีบยุบสภาโดยเร็วนั้นทำให้ประเด็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วยการยุบสภาถูกนำมาพูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้งหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าหากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตัดสินใจยุบสภาจริงๆก็จะยุบช่วงเดือนพฤษภาคมเพราะ หนึ่ง เป็นห้วงเวลานับจากนี้ที่อยู่ได้ปลอดภัยสูงสุดและไม่มีเงื่อนไขที่นำไปสู่การยุบสภาหรือลาออกได้ กุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม สอง วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม จะเป็นวันเปิดสมัยประชุมสามัญครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสมัยประชุมนี้ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ สาม ทันทีที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติ นายกจะไม่มีอำนาจยุบสภาชั่วคราว จนกว่าจะผ่านญัตติไปได้ หรือญัตติถูกโหวตคว่ำ สี่ เมื่อนายกไม่มีอำนาจยุบสภา ก็จะมีอำนาจต่อรองทางการเมืองลดลง อาจมีบางฝ่ายเบี้ยว แล้วหาเหตุรวบรวมเสียงสสเพื่อโหวตคว่ำนายกกลางสภาได้ ห้า ถ้านายกถูกโหวตคว่ำกลางสภา จะเป็นนายกคนแรกของประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่หลุดเก้าอี้จากการแพ้โหวตญัตติซักฟอก เมื่อก่อนไม่เกิด เพราะนายกรัฐมนตรีมีอำนาจยุบสภาได้ตลอดเวลา ถ้าประเมินแล้วว่าเสี่ยงแพ้โหวตก็จะยุบสภาหนี เหตุนี้จึงทำให้ประยุทธ์อาจตัดสินใจยุบสภาก่อนเปิดสมัยประชุม คือก่อน ยี่สิบสอง พฤษภาคม จับท่าทีของฝ่ายค้านก็พยายามขู่รัฐบาล โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีว่าถ้ายื้อหรือลากไปจนถึงเปิดสภาจะโดนยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งถ้าเสียงของฝ่ายค้านเสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่ง เกิน สองร้อยสามสิบแปด เสียง คิดจากจำนวนสสณเวลานี้ นายกต้องพ้นตำแหน่งสำหรับแผนเบื้องต้นของฝ่ายค้านที่หารือนอกรอบกันไว้ ถ้าการเมืองไทยเดินไปถึงจุดที่นายกไม่ยุบสภา และเข้าสู่โหมดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็คือ หนึ่ง เน้นอภิปรายขยายปมตรวจสอบทุจริต เสี่ยงเสียค่าโง่เช่น เหมืองทองอัครา ซึ่งกระทบจิตใจคนจำนวนมาก สอง มุ่งอภิปรายแค่นายกรัฐมนตรีกับพี่น้องสองปอ บิ๊กตู่ บิ๊กป้อม บิ๊กป๊อก สาม บิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อยู่ในข่ายโดนด้วย เพราะมีประเด็นขยายผลต่อจากการอภิปรายของนายศรัณย์วุฒิ สรัญเกต หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ ที่พูดพาดพิงกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ และตอกลิ่มความสัมพันธ์สามปอ สี่ หากฝ่ายค้านมีดีลลับกับพรรคร่วมรัฐบาล อาจยื่นอภิปรายนายกคนเดียว เพื่อหวังเสียงบางส่วนให้พรรคพลังประชารัฐ ร่วมโหวตคว่ำบิ๊กตู่ สืบเนื่องจากข้อ สี่ หากเล่นเกมนี้ก็จะหวังอาศัยเสียงสวจากกลุ่มที่ไม่ใช่คนของนายก คนของอีกหนึ่งปอโหวตสนับสนุนนายกคนใหม่ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนับจากนี้จึงต้องจับตาห้ามกระพริบ โดยเฉพาะท่าทีของพรรคเศรษฐกิจไทย กลุ่มพรรคเล็ก และพรรคภูมิใจไทย ที่ล้วนเป็นตัวแปรในเสียงสนับสนุนหรือคว่ำรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ